เฮ้ยมึงวันเนี้ยท้องฟ้าสวยมากเลยเนาะกูอยากรู้จังเลยว่าข้างบนอวกาศตรงเนี้ยมันมีเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อะไรบ้างวะ
อ๋อ กูรู้นะ กูคิดว่าน่าจะเป็นอากาศยานไร้คนขับ เอ๊ะ แล้วอากาศยานไร้คนขับเนี่ย มันมีเครื่องมือภูมิศาสตร์อะไรบ้างวะ
อ๋อ รู้แล้ว
อากาศยานไร้คนขับนะครับ หรืออากาศยานที่ไม่มีนักบินประจำการอยู่ และควบคุมจากระยะไกล ปัจจุบัน ยู เอ วี นะครับ ถูกพัฒนาให้มีหลากหลายขนาดและพร้อม
Help! Help me, please!
อุปกรณ์ที่ทันสมัยและถูกติดตั้งมาพร้อมกับตัวเครื่อง อาทิเช่น กล้องความละเอียดสูง กล้องอินฟราเรด และกล้องตรวจจับความร้อนนะครับ ปัจจุบันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย หลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม เป็นต้นนะครับ
แผนที่คืออุปกรณ์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อแสดงลักษณะของพื้นผิวโลก หรือสิ่งที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกที่เกิดเองโดยธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติบนพื้นผิวโลกโดยธรรมชาติ เช่น เทือกเขา แม่น้ำ ทะเล สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ถนน ทางรถไฟ เขื่อน เมือง แสดงแผนภาพสิ่งต่าง ๆ ที่ปรากฏบนผิวโลก แสดงลงบนพื้นราบของวัสดุ กระดาษ ผ้า แผ่นไม้
รูปถ่ายทางอากาศ หมายถึง รูปภาพของลักษณะภูมิประเทศที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลก ซึ่งได้มาจากการถ่ายภาพถ่ายทางอากาศ ด้วยวิธีการนำกล้องถ่ายรูปที่มีขนาดใหญ่และมีคุณภาพสูงกว่ากล้องถ่ายรูปทั่วไป ติดไว้กับอากาศยานที่บินไปเหนือภูมิประเทศบริเวณที่ต้องการถ่ายภาพ ภาพถ่ายแต่ละภาพต้องให้ครอบคลุมพื้นที่ทับซ้อนกันประมาณร้อยละหกสิบ เพื่อใช้สำหรับดูด้วยกล้องสามมิติ และภาพแต่ละแนวต้องซ้อนทับกันประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ เพื่อป้องกันพื้นที่บางส่วนขาดหายไป เมื่อนำภาพที่ถ่ายได้มาเรียงต่อกันจะเห็นรายละเอียดของสิ่งต่าง ๆ ที่ปรากฏอยู่
เอ๊ะ เราสงสัยกันไหมว่าภาพถ่ายทางดาวเทียมกับภาพถ่ายทางอากาศมันแตกต่างกันยังไง ภาพถ่ายทางอากาศถ่ายจากเครื่องบินหรือโดรนหรือบอลลูน ส่วนภาพถ่ายทางดาวเทียมถ่ายจากดาวเทียม ต่างกันที่ความสูง พื้นที่ที่ถ่าย คุณภาพของกล้อง เป็นต้น
ข้อต่อไปคือ จี พี เอส นะคะ จี พี เอส คือระบบตำแหน่งบนโลกเรียกย่อว่า จี พี เอส ค่ะ หรือรู้จักในชื่อ Navstar จี พี เอส นั่นเองค่ะ คือระบบดาวเทียมนำร่องโลกเพื่อระบุข้อมูลตำแหน่งและเวลาโดยอาศัยการคำนวณค่ะ จากความถี่สัญญาณนาฬิกาที่ส่งลงมาจากตำแหน่งของดาวเทียมต่างๆ ที่โคจรอยู่รอบโลกค่ะ ทำให้สามารถระบุตำแหน่งณจุดที่สามารถรับสัญญาณได้ทั่วโลก
ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ คือกระบวนการทำงานเกี่ยวกับข้อมูลเชิงพื้นที่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยการกำหนดข้อมูลเชิงบรรยายหรือข้อมูลคุณลักษณะ และสารสนเทศ เช่น ที่อยู่ บ้านเลขที่ ที่มีความสัมพันธ์กับตำแหน่งในเชิงพื้นที่ เช่น ตำแหน่งบ้าน ถนน แม่น้ำ เป็นต้น
เอ๊ะ พวกมึงแล้วเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ใช้ในอุทกภัยคืออะไรวะ
เออ นั่นดิกูอยากรู้เหมือนกัน
เอ้ย พวกมึงก็ ภาพถ่ายทางอากาศไง
เบื้องหลังสนุกสนุกของพวกเราห้า ห้า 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 ห้า
พวกเอา
เอาไว้เอาไว้ก่อน
อวกาศแล้วก็
เห็นจะใส่ละ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวปิด
ต่ำ
เอ๊ะพวกมึงแล้วเครื่อง หนึ่งสองสามเฮ้ยมึงมาเนี่ย
เอา
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่ง
ย อากาศยานคนไร้คนขับแน่เลยมึงว่าใช่ปะ
คนไหล
แนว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 ไป
กู เอ๊ะ บอกไปเรื่อย